ณตอนนี้คันนี้แรงม้าอยู่ที่ 800 แรงม้านะครับจะไม่เหมือนกับโช้คโรงงานที่เสียปุ๊บเขาขายเป็นโช้คเลยนะครับก็เจอกัน 6-7 แสน แต่หลังจากเราเปลี่ยนเป็น Moton แล้วเนี่ยเราก็มีการทำให้รถมีความนุ่มนวลมากขึ้นนะครับขับบนถนนบนเกษตรนวมินทร์ก็ใช้งานแบบสบายๆชิลๆนะครับ คุณภาพระดับ Moton เนี่ยรวมถึงการรับประกันแล้วก็สามารถที่จะเปิดซ่อม service ได้นะครับไม่ใช่ว่าเสียแล้วโยนทิ้งนะครับแต่ Moton เนี่ยต้นหนึ่งเราเกิดรั่วซึมไปเราสามารถที่จะถอดต้นนั้นออกมาแล้วก็เปลี่ยน
Status, ask about the name. I've been putting in work, collecting, fuck the fame. Up in the stat while they watching the 10 in the game. Either you in it or just a critic, man, we ain't the same. I'm focused on making this history into my top five
สวัสดีครับนี่กับ Doctor Auto Clinic อีกหนึ่งครั้งนะครับวันนี้อยู่กับเจ้า Lamborghini Huracan นะครับตัวนี้เป็นตัว Gen 1 นะครับปีประมาณ 2015 นะครับคันนี้คือเป็นลูกค้าเก่าเรานะครับซึ่งเคยติดตั้งชุด Supercharge ไปแล้วนะครับลองไปหาดูใน YouTube ได้จะมีคลิปที่เราลงไว้นะครับณตอนนี้คันนี้แรงม้าอยู่ที่ 800 แรงม้านะครับ แต่ในการที่ลูกค้าไปใช้งานนะครับเนื่องจากรถมีอายุค่อนข้างเก่านะครับลูกค้าเจอปัญหาครับตอนนี้คือโช้คอัพมีการแตกรั่วซึมครับในการใช้งานก็คือไม่เกาะถนนเลยนะครับขับค่อนข้างหวาดเสียว ลูกค้าก็ได้ไปเช็คราคาโช้คอัพโรงงานนะครับ4ต้นถ้าเราเปลี่ยนเป็นโช้คโรงงานของ Lamborghini นะครับเสนอราคานะครับ6-7 แสนบาทนะครับซึ่งมูลค่าเกินครึ่งล้านนะครับลูกค้าเลยปรึกษากันเราว่าจะทำยังไงดีนะให้ราคาการซ่อมในการเปลี่ยนโช้คอัพ4ต้นเนี่ยมันถูกลงนะครับเราก็เลยปรึกษากับ partner เราก็คือ Moton Suspension นะครับเป็นโช้คอัพจากฮอลแลนด์นะครับในการที่จะเปลี่ยนโช้ค4ต้นของ Moton เนี่ย ราคาของ Moton จะหายจากโรงงานไป 50% นะครับข้อดีของโช้ค Moton ก็คือว่ายังสามารถที่จะใช้กับ front lifting เดิมได้นะครับคือ Lamborghini รุ่นนี้จะสามารถยกหน้าขึ้นได้นะเพื่อหลบลูกระนาดในการติดตั้งโช้คอัพตัวนี้เราสามารถติดตั้งกับ Air Cup เดิมนะครับก็คือสามารถใช้ปุ่มกดยก front lifting เดิมจากโรงงานได้ใช้ control ของกล่องโรงงานได้นะครับและที่สำคัญที่สุดคือราคาหาย 50% ราคาชุดนี้เสนออยู่ที่ 350,000 บาทนะครับรวมติดตั้งรวม setting นะครับ เดี๋ยวมาชมกันว่าช่วงล่างราคา 350,000 บาทนะครับจะจับเจ้ากระทิงพยศคันนี้ที่มีแรงม้าถึง 800 แรงม้าอยู่หรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาชมกันครับ ตอนนี้ก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับก็ออกมาทดสอบนะครับในส่วนของการ setup ของเรานะครับเราก็ setup ไว้ในจุดที่เรามองว่าเหมาะสมกับรถที่มีแรงม้าประมาณขนาดนี้รวมถึง ดูเจ้าของด้วยนะครับเพราะเราก็รู้ว่าเจ้าของขับค่อนข้างโหดค่อนข้างดุนะครับก็ในการ setup เราก็จะมีทั้ง comment ของเราแล้วก็ การขับของเจ้าของรถด้วยว่าเจ้าของรถขับทรงไหนแล้วก็ควรจะเป็น setup แบบไหนนะครับถ้าคนอยู่ในวงการรถแข่งก็จะทราบว่า Moton เนี่ยเป็น โช้คอัพที่มีชื่อเสียงในการแข่งรถในยุโรปค่อนข้างเยอะนะครับ ก็จะมีทั้งรถ touring ต่างๆนะครับที่ก็ใช้ Moton กันเกือบทั้งสนาม ตอนนี้ Moton ก็เริ่ม commercialize มากขึ้นนะครับ ก็มีการทำโช้คให้กับรถถนนมากขึ้นนะครับ ถามว่าคุณภาพของ Moton ที่เหนือกว่ายี่ห้ออื่นเนี่ยเรามองว่าการปรับของ Moton เนี่ยค่อนข้างละเอียดนะครับ ถึงแม้จะมีจำนวนการปรับที่น้อยนะครับ อย่างโช้คชุดนี้เนี่ยจะสามารถปรับได้แค่ 16 ระดับ ซึ่งถ้าเทียบกับยี่ห้ออื่นมายี่ห้อมา 30 ระดับ 40 ระดับ แต่ของ Moton เนี่ยมีแค่ 16 ระดับ แต่ในการปรับแต่ละหนึ่งระดับของเขาเนี่ยค่อนข้างให้ผล ต่อการขับขี่ที่แตกต่างไปเลยนะครับ1คลิก 1 ระดับรู้เรื่องเลยสำหรับผมชอบพูดแบบนั้นว่ายี่ห้ออื่นบางทีปรับ 2-3 คลิกยังไม่ค่อยรู้เรื่อง ไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่แต่ Moton เนี่ยคือแต่ละ setup ที่เขาเซตมามันค่อนข้างชัดเจนนะครับเราสามารถสั่ง custom ได้นะครับเพราะว่าปกติโช้คอัพชุดแข่งเนี่ย จะค่อนข้างแข็งนะครับถ้าเราสั่งแบบตามสเปคเขาเลยเนี่ยรับรองว่าขับถนนเมืองไทยลำบากใช้คำว่าลำบากนะครับเพราะว่าถนนเราไม่ค่อยดีแต่ของ Moton เนี่ยผมสามารถที่จะสั่งเป็นเราเอาสปริงอ่อนได้ค่า K ไม่แข็งได้ เพื่อให้เหมาะกับถนนบ้านเรา อย่างเราต้องการติดตั้งกับชุด Air Cup เดิมอย่างเงี้ยครับของโรงงานที่เป็นชุด lifting เนี่ยเราก็สามารถทำให้เขาสามารถ custom สปริงให้มันใส่กับตัวชุดยกได้นะครับเพราะบางยี่ห้อเนี่ย ลูกค้าต้องเพิ่มเติมด้วยการที่ว่าซื้อชุดยกต่างหากมาใส่อีกหนึ่งชุด ซึ่งจะดูแล้วค่อนข้างเลอะเทอะไปหน่อยสำหรับผมนะคือการที่จะติดตั้งชุดพวกนี้ควรจะเป็นแบบเหมือน factory อะครับก็คือใส่แล้วเนี่ยถ้าไม่บอกว่า Moton ก็ไม่รู้ว่าคือเป็นชุดของ Moton แต่ถ้าเป็นบางยี่ห้อคือเปิดฝากระโปรงหน้าจะเห็นเป็นชุดตัวยกเลยเป็นไฮดรอลิกยก รวมถึงราคาก็ฟังได้สำหรับโช้คยุโรปนะครับแล้วก็คุณภาพระดับ Moton เนี่ยประมาณสัก300,000กว่าบาทรวมถึงการรับประกันนะครับแล้วก็สามารถที่จะเปิดซ่อม service ได้นะครับไม่ใช่ว่าเสียแล้วโยนทิ้งนะครับถ้ามีการรั่วซึมเราเปิดเปลี่ยนซีลได้จะไม่เหมือนกับโช้คโรงงานที่เสียปุ๊บเขาขายเป็นโช้คเลยนะครับก็เจอกัน 6-7 แสนเขามาเป็น complete assembly ของโช้คนะครับราคาก็เลยสูงแต่ Moton เนี่ยต้นหนึ่งเราเกิดรั่วซึมไปเราสามารถที่จะถอดต้นนั้นออกมาแล้วก็เปลี่ยนซีลในการซ่อมก็เป็นหลักพันหลักหมื่นนะครับก็มองถึงการ service ในอนาคตว่า มันใช้งานได้ค่อนข้างสบายใจนะครับหมดห่วงคือซื้อ 350,000ปุ๊บ ต่อไปถ้าพังเราก็ซ่อมหลักหมื่นซ่อมหลักพันนะครับไม่ต้องไปเจอโช้คต้นหนึ่งเป็นแสนนะครับก็เลยเลือกเป็น Moton Suspension นะครับ ครับตอนนี้เราก็ทำการ test drive เรียบร้อยแล้วนะครับเรามีการปรับค่าเรียบร้อยทุกอย่างแล้วก็มีการออกมา test บนถนนจริงนะครับปรับให้เข้ากับความเร็วที่ลูกค้าใช้นะครับเราอาจใช้ความเร็วสูงนิดนึงแต่ก็เราต้องทำเพื่อเซิร์ฟความต้องการของลูกค้านะครับจริงๆก็ไม่แนะนำให้ขับเร็วแต่เนื่องจากการใช้งานรถประเภทนี้นะครับก็จะหลีกเลี่ยงการขับเร็วลำบากนิดนึงก็เรามีการปรับค่าแล้วตอนนี้รถก็สามารถที่จะใช้ความเร็วได้อย่าง stable มากขึ้นนะครับมีการเปลี่ยนเลนเข้าโค้งโยกซ้ายโยกขวารถเป็นลำมากขึ้นเป็นคันมากขึ้นนะครับ stiff มากขึ้นรวมถึงใช้งานบนถนนจริงอย่างเช่นบนถนนเกษตรนวมินทร์ที่เราขับอยู่ทุกวันนี้นะครับเป็นถนนคอนกรีตก็มีความนุ่มนวลนะครับเรามีการ custom ค่ามาให้สปริงเนี่ยสามารถรับกับความนุ่มนวลบนถนนได้นะครับก็คือการขับบนถนนเนี่ยไม่เครียดจนเกินไปโดยปกติตัว Gen 1 นะครับ Huracan Gen 1 เนี่ยถ้ามีคนได้เคยใช้งานก็จะรับทราบว่ารถคันนี้ค่อนข้างมีความกระด้างนิดนึงนะครับในการใช้งานถ้าเกิดขับนานๆหรือต่างจังหวัดก็จะรู้สึกว่ามันเครียดนิดนึงนะครับมีความเมื่อยมีความล้าแต่หลังจากเราเปลี่ยนเป็น Moton แล้วเนี่ยเราก็มีการแก้ไขปัญหาตรงนี้นะครับให้รถมีความนุ่มนวลมากขึ้นนะครับขับบนถนนบนเกษตรนวมินทร์ก็ใช้งานแบบสบายๆชิลๆนะครับไม่เครียดจนเกินไปนะครับหลังจากนี้นะครับเราก็จะนำรถคันนี้ไปตั้งศูนย์ที่ไทยพลัสถามว่าทำไมต้องตั้งศูนย์นะครับเหตุผลก็คือว่ารถคันนี้มีการถอดโช้คอัพออกทั้ง4ต้นช่วงล่างมีการปล่อยลอยอยู่บน hoist นะครับเราต้องทำการเช็คระยะกลับไปว่าช่วงล่างที่เรามีการถอดและใส่กลับไปใหม่เนี่ยทุกอย่างกลับสู่ค่าเดิมโรงงานนะครับโดยที่เราต้องใช้ค่าที่เป็นค่ามาตรฐานจากเครื่องตั้งศูนย์อินฟราเรดนะครับเราก็จะเช็คระยะว่าค่าเราใส่กลับไปแต่มันผิดเพี้ยนไปไหมถ้าผิดเพี้ยนเราก็ปรับกลับไปสู่ค่าเดิมโรงงานคือถึงแม้โช้คจะเป็นโช้คแต่งแล้วแต่เราก็ยังต้องใช้ alignment เดิมของโรงงานนะครับไม่ใช่ว่าเราจะไปปรับให้มัน ล้อแบะมากขึ้นหรืออะไรอาจจะทำได้แต่ก็จะทำให้ค่า setup เดิมโรงงานเปลี่ยนไปอันนั้นคือต้องจุดที่ลูกค้ายอมรับได้นะแต่เนี้ยเราจะกลับไปสู่ค่าโรงงานนะยังไงก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศการตั้งศูนย์ที่ไทยพลัสกันครับ เมื่อสักครู่นะครับเราได้มีการ test drive กันเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีการปรับตั้งค่าต่างๆของโช้คอัพเรียบร้อยทั้งค่า bump และค่า rebound นะครับตอนนี้เราก็เอารถคันนี้มาขึ้นตั้งศูนย์เพื่อเช็คว่า ค่า camber ค่า toe ค่า caster ต่างๆของรถเนี่ยยังอยู่ในระยะที่ถูกต้องไหมนะครับคันนี้ก็ใช้บริการที่ไทยพลัสนะครับเลียบด่วนรามอินทรานะครับก็อันนี้เป็นเครื่องตั้งศูนย์อินฟราเรดก็ค่อนข้าง modern นะครับค่อนข้างทันสมัยที่สุดในตอนนี้นะครับคันนี้ก็จะจบโปรเจกต์ตรงนี้แล้วก็นำรถคันนี้ส่งคืนลูกค้าได้ไปใช้งานได้ enjoy กันนะครับให้ก็ฝากติดตามช่อง Dr. Auto Performance นะครับเรานำคอนเทนต์กับซูเปอร์คาร์นะครับไม่เป็นกับการปรับจูนแรงม้าเพิ่มแรงม้าต่างๆหรือการ set up ช่วงล่างแบบนี้นะครับและยังมีการปรับรถให้เข้ากับ คนขับได้มากขึ้นนะครับรวมถึงการทำสีและ body part ต่างๆนะครับให้ฝากติดตามช่อง YouTube นะครับ IG Facebook ต่างๆนะครับเราจะขึ้นให้ตรงนี้นะครับขอบคุณครับ